เห็นไหม โอ้ไปยังไวเลยพุ่นน่ะ ป๊าดไปแล้ว โอ้ยมาสองลำมาสองลำที นี่อีกลำหนึ่ง โอ้ยพุ่นน่ะ ไปคนละทิศคนละทางเลย เออที่สาม โอ้ยลำที่สี่ก็มาที่ ป๊าดลำที่สี่แล้วนะ อู้เขาจะไปไหนกันแล้วนะ โอ้
เขาคือบ่ได้ไฟแล้วคือมีค่าไฟ
ขาไฟข้างมั้งเถอะ ที่เห็นไหมที่เห็นไหม ไปแล้วสี่ลำเลย ป๊าดลำที่ห้ามาอีกแล้วที่ลำที่ห้ามาอีกแล้ว ป๊าดทัว ห้าลำแล้วห้าลำแล้ว โอ้มาอีกไหมมาอีกไหม ลำที่หกมาอีกแล้ว ป๊าดเยอะจังเลย ไปช่วยน้ำท่วมมาเนาะ